ไหนถึงไงอ่ะ
ถึงแล้ว
ฮะ
ถึงแล้ว
แค่นี้เหรอ พร้อมยัง
ยังยึดนี่สิอันนี้ผมแค่ ต่อข้างเดียวเอง
กำลัง นินทาอยู่มาพอดีเลย
ตัวนี้ ตัวอันนี้น่ะ
โอ้
เนี่ยตัวนี้น่ะ
นินทาเรื่องอะไร
ฮะ
ตัวเนี้ยผมเชื่อมแค่ข้างเดียวเองนี่
มานินทามือกล้องเจ้าของได้ยังไงอ่ะ
เชื่อมตัวไหน
เชื่อมตรง
กำลังถามไอ้เซมอยู่ว่าเห็นอาจารย์ชายไหม
ตรงนี้อีกหน่อยก็ได้
คุยได้แป๊บเดียวเองขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
มา นินทามือกล้องเจ้าของไม่ได้
เอาไม่ได้นินทาถามเซมเฉย
เสริมเข้าไปอย่าให้ไปโดนติดอันนั้นด้วยเดี๋ยวมันจะหน่อย
มัวแต่
ไปนา
ไปดูว่าแต่มันก็งอกอยู่นะ ก็งอก
ช่องชายบ้านนาก็ต้องไปดูนาดูอะไรเลยเนาะ
อ๋อมาดูแมคโครดูอะไรไม่ได้
ไม่ได้ต้องไปดูนา
อ๋อ โอ้ขอนิดหนึ่งไป
นี่จะได้วิ่งแล้วพี่จะได้วิ่งแล้ว
โอ้เดี๋ยว
นี่ช่างเซมมาจัดการให้
เดี๋ยวเปิดกล้องก่อน
ไม่ใช่เซม
ฮะ
มาสร้างความชิบหาย
โอ้ย
นี่ครับก็ทำตัวดันโซ่นะครับก็
โอ้ย
เดี๋ยว
ทางนู้นมองเห็นไหม
พอทำตัวดันโซ่เสร็จก็
จะดันตูด
จะได้อันนี้จะดันตูดทำไมอ่ะรถวิ่งได้แล้ว
รถให้ไปข้างหน้าจ้า
นายกล้อ
รถวิ่งได้แล้วนะทีนี้ก็ถ้ารถขยับได้แล้วก็จะเป็นการ ทำอะไรดีอะทีนี้
ฮะ
ถ้ารถขยับได้แล้วจะให้แกทำอะไร
ก็ลองขับดูเลยเนาะ
เหลือเยอะครับ
ขับบน
ไฟก็ยังไม่ได้
เดี๋ยวไอ้เรื่องนั้นไว้ทีหลังให้ขยับได้ก่อน
แต่ต้องยึดอันนี้ให้มันแน่นก่อนแล้วค่อยถ้าแก้ตัวหลังก็ต่างหากอีกเพราะว่าต้องไปลงทุน
ไอ้แล้วตัวนี้มีสปริงไหมล่ะ
มี
มี
ตัวเดิมมันแหละ
ต้องไปลงทุนใช้ตัวเดิม
แล้วถ้าเราจะแล้วเอ้า
อยู่ไหมเดี๋ยว
ยวงตัวนี้มันรูใหญ่เลยว่ะ
เมื่อก่อนมันเป็นสเตอร์ใหญ่ดิ
ครับ
นั่นแหละมันรูใหญ่เลยดิ
ฮะ นั่นเด้เหล็กผมตัดไว้นั่น
ฮะ
เหมือนเดิมเนี่ยอยู่ไหมนี่ผมว่า
ฮะแต่ว่ามันก็ดีหน่อยคือว่าเครื่องมันดีหน่อย
ไม่น่าอยู่หรอกแบบนี้
ใส่ไอ้นี่กี่วันแล้วนี่
อาจจะดีกว่าหน่อย เครื่องมันอาจจะดีหน่อยกว่าแค่นั้นเองแต่ระบบมันก็ยังอยู่เท่าเดิมนั่นแหละ ใช่ไหม
นี่ครับ ก็
สเตอร์นี่แหละจะไม่ไหวนี่
ใส่เสื้อทีมงานโทนหนึ่ง
ฮะ
นู
ระบบสเตอร์จะไม่ไหว
ไปปลวกกันให้ลูกไก่
ยังไงมันก็เปอร์เซ็นต์หลุดมีเนาะ
เปอร์เซ็นต์หลุดมีเยอะครับเพราะว่ามันกินอยู่แล้วแหละ
ใส่เสื้อทีมงานโทนหนึ่งครับ
รอครับ
ไม่ใช่ธรรมดา
ครับผม
เสียตินจัดให้
ก็จะดู เอ
ช่างเหวินเหรอ
จะ
ลูกลาวหรือลูกเขมรนี่
ลูกเหลา
<laughs>
ลูกลาวอ่ะ
อืม
โอ้ยลูกลาวไอ้อันดุมน้อย
งาน
อ๋อ
ไปยังไงเนาะ
ก็หาวิธีเอา
ดามเหรอ
มันเป็นรูอะพี่
เมื่อวานไปเจียถูกตัด
อ๋อ
แล้วก็ถูก
ไอเหล็กกลมๆเลยนะ
ตัดถูกตรงรูอาจจะหักตรงนั้นนะเพราะว่าเวลาวิ่งมันโยกแล้ววิ่งมัน เหมือนจะหักนะ
อืม
มันวิ่งมันตัวนี้กับตัวนู้นอ่ะมันโยกไปคนละทาง
บ่
มันปุ๊บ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 
เนี่ยกลัวแต่มันจะหักโครงนี่แหละ
ถ้าหักช่วงนี้แหละครับ
นั่นแหละ
ถ้าหักเพราะว่าไม่ได้ดามอะไรตรงนั้นเลยนะ เวลาวิ่งมันจะโยกเฉพาะตรงนี้แหละเนี่ยช่วงนี้
โอ้
แซมวิ่งก็เรียนจบมาครับเพิ่งได้ใช้วิชาก็ตอนนี้แหละ
นี่แหละช่างยนต์ช่างยนต์
ช่างยนต์ จบมาจาก โรงเรียนอะไรบุรีรัมย์ ใช่ไหม
เออ
เนี่ยแล้วก็เพิ่งได้ใช้วิชา ก็แมคโครก็แค่หมุนน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องก็ได้ใช้วิชาแค่นั้นแหละ วันนี้ได้ใช้แบบเต็มๆได้มาเชื่อมโอ้เป็นคนใจบุญสุนทานอีกคนหนึ่ง
เมื่อเช้าอะไรกินข้าวพี่
กินกับไข่
ใคร
ไข่ทอดไว้เมื่อวาน
โอ้ทอดไว้เมื่อวานกินตอนเช้า
ก็เหลืออยู่กินตอนเช้าไม่ต้องทำหุงแต่ข้าว
ผมถามหน่อย ว่าอดข้าวได้ไหม
เคยอดได้เป็นวันเป็น10 วันได้
10 วันเลยนะ
เป็น10 วัน
โอ้
10 วันแต่อย่าขาดน้ำครับ
อย่าขาดน้ำ
อ๋อแต่น้ำต้องมีน้ำกินตลอด
ครับอย่าขาดน้ำ
เคยแบบ ไม่มีเงินซื้อข้าวกินไหม
ก็อันเดียวกันแหละครับที่อันอดนี่แหละ
อ๋อ
ก็คือเงินทั้งหมดเอาไปซ่อมรถหมดครับ
ครับ
แต่ก่อนมันลำเดียว ผมก็มีของก็ขายได้ก็ไม่กี่บาทก็ได้แต่ค่าอะไหล่รถครับ
อืม
มันไม่สามารถที่ว่าจะเหลือพอจะกินหรืออะไรได้แต่ผมก็ได้แบ่งเอาออกมาส่วนหนึ่งคือได้กินข้าวก่อน
อื ม อืม
ได้สักเวลาสองเวลา
ครับ
แล้วก็ ที่เหลือก็เอาไปใส่อะไรรถหมดเลยครับเพราะว่าตอนนั้น
อืม
คือผมอยู่นู่นเกือบถึงหนองไม้งามนั่นครับ
อ่า
แต่ว่า มันไม่มีใครช่วยเหลือเนาะมันติดกับโรงงานอะไรตรงนั้นอ่ะ
โรงงานขี้ยาง
อ๋อไท ไทยหัวนะ
ไถหัว
น่าจะใช่ตรงนั้น ตรงนั้นน่ะอยู่ประมาณ10 วันอดข้าว10 วัน
แถวนั้นมอเยอะนะแถวนั้นอ่ะ
ก็แต่ก่อนผมยังไม่ค่อยรู้ทางเนาะ ผมมาจาก ไอ้ สุรินทร์ผมก็มาทางนี้เนาะ
ลัดมา
ลัดมันเป็นเส้นทางลัดแต่ว่าโอ้โหมีตะมอครับ
พี่บ้องเอารถเชื่อมมาหน่อย
อืม
พอปุ๊บเลยไปนู่นอ่ะ
ไหนรถเชื่อมอยู่ไหนเอารถเชื่อมให้หน่อย
เลยไป ตรงแยกตรงนู้นแล้วก็ ขึ้นไปตรงนู้นอ่ะยิ่งหนักเลยครับทีนี้
โน่น
<laughs> ขนาดแค่ท่อนเดียวนะครับแต่ก่อนใช้แค่ท่อนเดียวแต่ก็ไม่ไหว
เออ อืม
แต่ก่อนไม่มีพ่วงเหรอ
เพราะว่า ไม่มีพ่วง
โอ้
แต่ก่อนวิ่งแค่ข้างหน้าท่อนเดียวแต่
เมื่อก่อนเป็นยาง ล้อเดียวใช่ไหม
ล้อเล็กครับ
เออล้อเดียว
เป็นล้อเล็ก
ในนี้เลยดัดมาแปลงเป็นสองล้อ
ทำไมไม่ใส่ล้อเดียวเลยนี่
ล้อเดียวใส่ไม่ได้ครับใส่ได้ก็ล้อเล็กก็มีค่าเท่าเดิม
มันดัน เออ
เนี่ยล้อเนี่ยใส่ล้อนี้ล้อเดียวเลย
ใส่ล้อเดียว
ล้อเดียวใส่ไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้มีอาร์มใส่
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนอาร์มทั้งชุด
ต้องขยาย
ใช่
อืม
ต้องขยายอาร์มทีนี้ผมก็เลยว่าทำอย่างนี้มันจะทนกับการ เสียดสีหรือถูพื้นเพราะว่าถ้าล้อเดียวเวลาเลี้ยวมันจะถูครับมันจะไม่ไปตามล้อ
อืม อ๋อ
เหตุผล
มันจะถูมันจะ
ครับถู
ดันไปอ่ะ
มันจะดัน
ครับคือวิ่ง
มันจะทะเลทะเลไปอะเทน่ะ
ครับไถมันจะไถครับ
มันจะไถ
มันจะเทไปเลย
วิ่งรอบหนึ่งก็หมดยางเส้นหนึ่ง
อื
ล้อ
ม
อ่ะ
ได้ยังพี่ไหนลองสตาร์ทดูมั้ง
เอาลอง
นะ
ลองดู
โอ้ยึดอีกน้อยยึดให้มันอยู่
ได้เลยใช่ไหม
อยู่ตรงไหน
แล้วตรงไหนอีก
เนี่ยโอ้ไหนดูก่อนแป๊บหนึ่งขอเช็คก่อน
ไหน แต่มันก็จะไม่สวยเลยพี่
ขอเช็คก่อน
ที่รอยผมแต้มน่ะมันผมแค่แต้มธรรมดาเองผมยังไม่ได้เชื่อมนน
ไหน
ไหนดูก่อนให้ผมดูก่อนเลย
ก็มันเต็มเนาะมันไม่ได้เชื่อมเลยเนาะ
ไม่ได้เชื่อมให้มันอยู่แค่ผมแต้มวันเมื่อวานนั่นน่ะ
นั่นเลย
ไอ้ตรงนั้นอาจจะเป็นรอยเชื่อมอยู่แต่ว่าไม่ได้เชื่อมให้มันสนิท ก็คือแค่แต้มเนี่ย เนี่ยแป๊บนึงเอาเสริมนี้หน่อยนึงเนาะ
ใส่
โอเค
โอ้เนี่ยรูเบอร์เลยตรงนี้
ใส่ตัวดันโซ่ดันไรเสร็จแล้วนะครับก็
ทำไมรูมันใหญ่เท่านั้น
วันนี้ก็ จะให้แก
มันจะหักก็จะหักตรงนี้แหละเนี่ย
ลองขยับดู ขยับดูว่า
โอ้เชื่อมฝีมืออยู่ดิล่ะ
ฮะ
ฝีมืออยู่ดิ
โอ้มันสู้ไม่ไหว
ก็จะให้แกขยับดูแล้ว
ไฟแรงนะครับนี่
ว่า
เหมือนจะเร่งไฟไว้อยู่
แรงหรือเปล่า
พอไหม
ครับหลักคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเราก็มา
ไฟแรงเกินลงรถมา
เอา
ติดตาม
ลดแล้ว
ต่อไปนะครับ ตอนที่
พอไหม
พอแล้วครับ
ว่าขยั
แรงมากก็แสบตา
บ ว่าจะขยับได้หรือเปล่าอย่างไรเนาะ ครับนี้ก็จบเพียงนี้นะครับผมสวัสดีครับก็ต้องขอบคุณช่างแซมด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ช่างแซม
ครับ
รู้สึกว่าจะเห็นคลิปอยู่นะ
ชื่ออะไรครับ
มีอะไรอ่ะ
ฮะ
ใครเขาฝากอะไรมาให้กับคุณพี่วง
อ๋อพี่อะไรนะ
ที่อะไรอ่ะ
โจ้พี่โจ้
อ๋อพี่โจหมอน้ำที่ทำหมอน้ำใช่ไหม
เออ เออ
อ๋อก็ต้องขอขอบคุณพี่โจด้วยนะครับที่ เมตตา
หม้อน้ำอะไร
หรือว่าใจบุญ
อ๋อแกส่งเงินไว้ให้แก2,000 บาท
โอ
ก็
้
โจ้พี่โจ้มะนาวอยู่ศรีสะเกษ
ส่งเงินมาให้กับคุณพี่วง 2,000 บาทเพื่อเป็นการเติมน้ำมันเดินทาง
เจ๋วเลย
ก็ ตอนนี้รถแกก็ เกือบจะ มัน80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเหลืออีก10%เดี๋ยวแกก็จะเดินทางไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็
โอ้เชื่อมเองเลยครับ ไกลยังไกลยัง
ได้แล้ว น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วครับ
จุดสุดท้ายแล้ว มีน้ำมันไหมนี่
น้ำมันที่ซื้อไว้เด้อ เหลืออยู่แกลลอนครึ่งแกลลอน
อ๋อ
เหลือครึ่งแกลลอน
เหลืออยู่ครึ่งแกลลอน
ครับ
โอ้
เย็นแล้ว
เอาติดเครื่องเลย
โอ้เครื่อง <laughs> รอพักกินข้าวก่อนครับ
พี่สตาร์ทเครื่องติดหรือยังนี่
ติดแล้ว
สตาร์ทเองอ่ะ ติดเลยใช่ไหม
ติดแล้ว
ต้องเอามืออุดไหม
อุดครับเพราะว่ามันจะดูดน้ำมันไม่ได้ตอนแรกน่ะ
ถ้าไม่อุดไม่ติดเลย อ๋
เข้าเยอะเกิน
ถ้าไม่งั้นก็ต้องดึงโช้คครับไม่ดึงโช้คก็เอามืออุดไอ้กองไว้
อ
เพราะว่า
แซมไปซื้อกรองให้แกไปแซม
ตรง
กรองแห้งอ่ะ
ประหยัดไป
มัน ต้องปากขนาดไหน
ขนาดมันเท่ากับของโซนิก
เท่าโซนิก
ครับน่าจะเท่าโซนิก ขนาดของมันปากมัน
ไปซื้อกรองมาใส่เลย
กองห้างนะ
เออกรองแห้งอะไร เอากรองแห้งเลย
ที่กรอง
ไป เดี๋ยวให้แซมไปซื้อกรองแห้งมาใส่ครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ได้อะไรกินข้าวเที่ยงพี่
นี่แหละ
ฮะ
ขนมจีน
ขนมจีนของหวาน
แม่ค้ามาขาย แม่ค้ามาขายเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
ก็มันไม่มีเวลาด้วยก็เลย
ไม่มีเวลา
ซื้อไว้กินก่อน
นี่ดีนาฬิกาตั้งสองอันทำไมไม่มีเวลา
เวลามันหยุดไปแล้ว
<laughs>
<laughs> เอานี่แหละเอาตามนี่แหละที่เหลือก็เราไว้ทำกิน
ตามนี้เลย
ข้างหน้าก็ได้ยังไม่เสีย
ครับ
ครับอันนี้คือเราจังหวะเราทำงานก็ ต้องทำอย่างนี้บ้างซื้อกินบ้างแล้วก็เผื่อโอกาสหน้าถ้าหน้าเจอแม่ค้าแม่ค้าอะไรก็จะ
ครับ
อาจจะขอเซ็นเขาได้ถ้าเราไม่มีตังค์เนาะตอนเรามีก็ช่วยซื้อช่วยอุดหนุนหน่อยนิดหน่อย
โอเคครับ
ก็คือ ทำความรู้จักกันหน่อยนึง
ครับ
ครับเพราะว่าอาจจะโอกาสหน้าอาจจะมาอดโอ้ยเจอก็ขอเซ็นหน่อยครับถ้าไม่รู้จักก็ไม่กล้าเซ็น
โอ้ มีสายเข้าครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ
ครับครับ
สวัสดีครับผม